โอ้โห นี่ ไม่มีรอยจุดสักนิด สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมมาดู เจ้ารถตีดินนะครับหรือว่ารถไถตีนตะขาบเนาะ นาลมนะครับ เขาบอกว่าลม พอใช้ได้นะครับ เสี่ยฮัทหรือว่า เสี่ยแชมป์นะครับ วัยรุ่นสร้างตัว ทีมงานเดียวกันนะครับ โอ้ แรงมาก ไม่อยากจะนึกถึงสีส้มสีเขียวสีเหลืองเลย ถ้ามาลงแล้วมันจะเป็นยังไงนะ โอ้ลมมากนะครับ แรงสั่งได้ โอ้โหเครื่องยนต์ใหญ่มาก6 สูบนะพร้อมเทอร์โบ ค่าปั่นไร่ละ280 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ทั่วไป สีส้มสีเหลืองก็200 บาทเนาะ แต่ว่าอันนี้ มันเละนะครับ เนี่ยบางคนบอกว่ามันไม่เละนะครับ โอ้ลูกพี่ซิ่งยังอ่ะ โอ้โห ว้าว ฟางไม่ได้จุดนะครับผม จุดเป็น บางที่นะครับ แต่ว่าจุดไหม้ไม่หมดนะเพราะว่ามันโหลมนะครับ มันโหลมแล้วก็นี่มัน โคลนมันมาทับนะครับมันเลยไม่ได้ไหม้เนี่ย นี่นะครับจะเห็นสภาพว่า อันนี้เนาะฟางไม่ได้จุด แต่ว่าไหม้ไม่หมดนะครับ นี่นะครับผมเจอ ฟางไม่ได้ปั่นนะครับ เอ้ยฟางไม่ได้จุดแหมพี่สันเนี่ย โอ้ มันก็ยังมีบ้างนะครับ นี่นะที่เห็นนะครับ แต่ว่าก็ยัง ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ พี่เอไม่ลงละแปลงเนี่ย ไม่ลงมาสำรวจหน่อยเหรอ ฮะ
เครื่องเท่ากันจอเมื่อกี้ป่ะ
โอ้ ตัวนี้แรงกว่าตัวนี้เปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับ ใหม่แล้ว เละนะครับ โอ้พี่โหดนะ โอ้โห ขับโคตรโหดอะ อันนี้ฟางมันก็อาจจะ บางๆหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเจอหนาๆบอกเลยนะครับ แต่ว่า พี่เขาก็คิด เพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับประมาณ จากเคยปั่น280ก็จะเพิ่มเป็น300 บาทนะครับจากที่ว่าฟาง ไม่ได้จุดนะ เผื่อใครอยากได้ปุ๋ยนะครับเนี่ยปั่นมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีมองเห็นฟางอยู่แต่ว่าแหลกเหมือนกันนะครับ มาแล้ว น้ำมันเละอยู่แล้วนะครับก็เลย อันนี้ได้สบายนะครับ รอยนี้ให้ดูรอยนี้รอยนี้ไม่มีฟางนะครับรอยนี้เขาจุดฟางไปเนาะ ไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอยจุดฟางไปนี่น่าจะเละ ตุ่มเป๊ะนะครับ เรียบกริบเลยนะครับผมถ้าเกิดเราก็จุดฟางไปแล้วนะ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้จุดนะครับก็จะเป็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้จุดเลยเนาะอาจจะเป็นแบบนี้ทั้งแปลงนะครับ ก็อาจจะไม่สวยแต่ว่าเละแน่นอนนะครับหมัก ต้องหมักไว้สัก2 คืน ผมว่าน่าจะโอเคนะครับ มาแล้ว โอ้โห โอ้โห สิ่งอาจารย์ อ๋อ คนขับขาโหดมากนะครับ ตรงนี้รอยนี้จุดฟางนะครับ ดีหน่อยวิ่งนี้ให้ดูความแตกต่างเลยระหว่างจุดฟางกับไม่จุดฟางนะครับ กับเจ้ารถ ตีดินตีตะขาบ โอ้ ถ้าอย่างจุดฟางนี่ก็โอ้โหแหลก แหลกมาก เดี๋ยวจะให้ดู ลุยลมหน่อยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สักครู่ ก็จะหมูเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ จุดฟางไปแล้วนะครับอันที่จุดฟางไปแล้วปั่นสบายเลยนะครับ รอบเดียวแหลกแล้วก็ไม่หนักเครื่องด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ไม่ได้จุดอ้าว โอ้ เสียงยังโหด จะเสร็จแล้ว โอ้ นึกถึงสภาพอีโก้งมาย่ำเลยนะครับ ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ดูรอยดิ <laughs> อ๋อ เละหมด ตรงนี้ไม่ได้จุดฟางนะครับ เขาก็จุดแล้วแหละ แต่มันไม่ไหม้นะครับ นี่นะ เราจะให้ดูตรงนี้นะครับว่า เละหรือเปล่า ส่วนตรงนี้นะครับจะเอี่ยมหรือเปล่านะครับ นี่ ไม่มีรอยจุดสักนิด นี่นะครับก็ จะมีอยู่เนาะจะมีฟางอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่า รถปั่น เอาอยู่นะครับ ถือว่าแรงมหาศาล อ่ะรอยสุดท้ายนะครับผม เราดูว่าผลงานนะครับ มีทั้งจุดฟางแล้วก็ไม่ได้จุด ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นรถนั่งขับ มันก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่ามันต้อง ปั่นตอนที่ฟางมันสดๆนะครับ ถ้าเกิดมาปั่นในฟางแห้งแบบนี้มัน ปั่นไม่ขาดนะครับเพราะว่ามันเหนียวเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ สะอาดหูสะอาดตา <laughs> ก็อาจจะมีบ้างนะครับ เดี๋ยวก็เน่าไปเองเนาะ แต่ว่าตรงไหนที่ว่ามัน ที่ว่ารอยเขาจุดไปก็เอี่ยมโจ๊ะนะครับ โอ้วันนี้ ขอบคุณน้องฮาร์ดมากนะครับที่พามาดูเถ้าแก่ มีแต่ว่าบ้านรวยนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็เขาจะมาย่ำเองนะครับ นาของเขาเอง โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ